คุณเชื่อสิ่งเหล่านี้หรือไม่ คุณอาจไม่เชื่อ หรือไม่รู้ตัวว่าเชื่อไปแล้ว แต่ยังมีหลายคนเชื่อสนิทใจ โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน ถึงเวลาแล้วที่สังคมไทยจะเปลี่ยน สื่อทั้งหลายล้วนแต่ถูกประกอบสร้างขึ้น สื่อสร้างภาพความเป็นจริงให้เราเชื่อว่าจริง สื่อซ่อนและปลูกฝังความคิดค่านิยมบางอย่างไว้โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ เนื้อหาในสื่อหวังประโยชน์อะไรบางอย่างเสมอ ถึงเวลาหรือยังที่คนไทยจะเพิ่มความสามารถและพลังอำนาจในตนเอง ไทยทันสื่อ ร่วมสร้างสรรค์สังคมไทยสู่สังคมแห่งการเท่าทันสื่อ